สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับ ท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ ชาวราศีสิงห์นะครับ ในเดือนมกราคมนี้ คุณกำลังย่างก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญนะครับ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกสิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะครับ และตั้งใจทำมาเนี่ยจะเริ่มผลิดอกออกผลแล้วในเดือนนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ในเรื่องของบางอย่างเนี่ยที่อาจจะเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิตของคุณนะขอให้คุณตั้งใจนะครับ มีสติเตรียมพร้อมและรับมือด้วยความมั่นใจนะครับ เพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยคือผู้ชนะในทุกสนามอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงนะครับ แบบเจาะลึกโดยละเอียดเลยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ แต่สำหรับท่านไหนนะครับ ที่ติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาถามผมเยอะเหลือเกินนะครับ ว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ ผมก็ขอบอกในตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอประกาศว่าการสนับสนุนทางช่องเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ ท่านแค่กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยสนับสนุนทางช่องแล้วนะครับ หรือหากท่านไหนที่มีการซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ผมก็ได้ปักตะกร้าสินค้าใน Shopee เนาะไว้ที่วิดีโอนี้ท่านคลิกที่วิดีโอนี้ก็สามารถซื้อสินค้านะครับ ที่ท่านจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้ได้เลยนะครับ หรืออยากจะแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ท่านก็กดขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอ หรือกดสมัครสมาชิกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างที่ผมพยายามจะย้ำนะครับ ให้ทุกท่านทุกคลิปเลยนะครับว่า การที่เราจะช่วยสนับสนุนทางช่องเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ท่านแบบ เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ได้ลำบากไม่ได้เดือดร้อนอะไรจริงๆนะครับ ค่อย กดสนับสนุนที่เสียตังค์นะครับ วิธีที่ง่ายเลยที่ผมอยากแนะนำเลยท่านแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทางช่องเนี่ยอย่างดีมากๆแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านสำเร็จสุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาทุกประการนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆนะครับที่งานของคุณเนี่ยจะเริ่มเติบโตหรือมีโอกาสที่สำคัญเนี่ยเข้ามานะครับหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการเจรจานะครับหรือว่าดีลอะไรต่างๆสำคัญเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยนะครับแต่ก็ต้องอาศัยความรอบคอบและก็การวางแผนที่ชัดเจนของคุณนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำงานประจำนะครับเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยที่แสดงถึงความสามารถของคุณนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมอยากให้คุณระวังในเรื่องของความกดดันเนี่ยที่อาจจะเกิดขึ้นจากงานได้นะครับความพยายามเนี่ยนะครับสร้างสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ย ผมอยากให้คุณพยายามตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าหากว่าคุณไม่พยายามสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับงานได้นะครับโดยเฉพาะในเดือนต่อๆไปนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับเรื่องการเงินในเดือนนี้ต้องบอกว่าเข้ามือซ้ายออกมือขวานะครับค่อนข้างมาเร็วไปเร็วนะครับการเงินของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ไหลเวียนดีนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับน่าจะดีกว่านะครับก็คือการเงินเนี่ยมีการไหลเวียนดีนะครับมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางเลยนะครับแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องจัดการนะครับโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับหรือช่วยเหลือคนใกล้ตัวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมยังมองว่าคุณก็ยังมีโอกาสได้รับโชคลาภนะครับแบบไม่คาดฝันนะครับเช่นโบนัสพิเศษนะครับหรือว่าจะเป็นเงินจากการลงทุนในอดีตนะครับเดือนนี้อาจจะผลิดอกออกผลนะครับอาจจะบวกขึ้นมานะครับทำให้ได้กำไรจากตรงนี้ได้นะครับ <coughs> ดวงด้านความรักนะครับคนโสดเดือนนี้เสน่ห์ของชาวสิงห์เนี่ยนะครับจะโดดเด่นจนใครๆก็ต้องหันมามองนะครับก็อยากเข้าหาคุณกันทั้งหมดเลยนะครับแต่คุณก็ต้องควรพิจารณานะครับให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจเปิดใจอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาแล้วจะเหมาะสมกับคุณนะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับส่วนท่านไหนที่มีคู่นะครับความรักของคุณในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสได้เดินทางหรือทำกิจกรรมพิเศษเนี่ยร่วมกันที่ช่วยเสริมความสัมพันธ์เสริมความรักอะไรแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับการใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลกับอะไรการใช้อารมณ์นำคำพูดก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดกันได้นะครับคู่รักจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับต้องการแค่คนคนหนึ่งที่เข้าใจและเคียงข้างเราไปในทุกจังหวะชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับดูดีๆนะพยายามนึกถึงวันแรกที่คบกันให้มากๆนะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนนี้ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับแต่ผมก็อยากให้คุณใส่ใจเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับจากการที่เราทำงานหนักจนเกินไปนะครับหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยที่ต้องใช้แรงเยอะๆนี้ระวังปวดตรงหลังนะครับ ระวังปวดตรงข้อกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะครับคุณควรทำบุญด้วยการถวายดอกไม้นะครับหรือพวงมาลัยสวยๆงามๆเนี่ยแก่พระสงฆ์นะครับหรือร่วมบริจาคสิ่งของที่ช่วยเสริมสร้างความเจริญนะครับเช่นหนังสือธรรมะหรืออุปกรณ์การศึกษาต่างๆนะครับนอกจากนี้ผมบอกเลยว่าการสวดมนต์บูชาองค์พระราหูหรือเทพแห่งความสำเร็จเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงให้มั่นคงและแคล้วคลาดนะครับจากทุกปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แน่นอนนะครับแต่อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับการที่เราจะทำบุญแบ่งปันอะไรต่างๆนะครับผมอยากให้คุณย้อนกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับให้ท่านมีความสุขกินอิ่มนอนหลับนะครับหากดูแลท่านดีแล้วนะครับ แบ่งปันสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้ทางเขาเรียกว่าสังคมแล้วกันนะครับสังคมรอบข้างภายนอกเนี่ย มันจะดีกว่านะครับแล้วก็ขอพรแรกนะครับก็ลองขอพรจากคุณแม่นะครับคุณพ่อนะครับให้ท่านอวยพร ประสบความสำเร็จนะครับแคล้วคลาดจากทุกปัญหาเจริญรุ่งเรืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับจากนั้นท่านค่อยออกมาแบ่งปันภายนอกนะครับขอพรจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่นะครับหรือว่าตามที่ท่านเคารพนับถืออันนี้บุญบารมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะตามคุ้มครองท่านเทวดาประจำตัวสิ่งดีทั้งหลายเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่ท่านในอย่างง่ายดายเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับ ใน เดือนนี้ก็คืออยากให้ระวังในเรื่องของความใจร้อนของคุณนะครับการตัดสินใจอะไรที่ไม่รอบคอบเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนะผมบอกเลยโดยเฉพาะเรื่องงานและก็เรื่องเงินนะครับอันนี้อาจจะเกิดข้อผิดพลาดที่ส่งผลกระทบกับคุณในระยะยาวได้แน่เลยนะครับระวังให้ดีนะครับชาวราศีสิงห์นะครับเดือนมกราคม2568นี้นะครับผมต้องบอกว่าทุกสิ่งเนี่ยมันอยู่ในมือคุณนั่นแหละไม่ได้อยู่ในมือผมนะครับขอแค่คุณมั่นใจนะครับลงมือทำด้วยความตั้งใจนะครับแล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับผมยืนยันได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือครับอำนวยอวยชัยอวยพรนะครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับอย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ